นี่นะครับสน.นิมิตรใหม่จะอยู่บนถนน ไมตรีจิตนะครับ ก็ขับเข้าไปประมาณสัก สามกิโล นู่นที่มองเห็นอยู่กลางทุ่งนานะครับหลังคาสน.เดี๋ยวผมต้องไปกลับรถอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เราเจอป้ายละ สถานี ตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่ นะฮะ ฝนก็โปรยๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักสน.นิมิตรใหม่สำหรับ ที่บางท่านยังไม่เคยเข้ามานะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อนะว่าไม่ไม่มีใครอยากจะเข้ามาโรงพัก หรือว่าสน.เลย นะฮะ แต่บางครั้งเองมันก็เลี่ยงไม่ได้ มันก็ต้อง ยอมเสียเวลา นะครับ ทางเข้าอาจจะดู เปลี่ยวๆนิดนึงเนาะ นี่ โอ้โหเจอ เจอสมาชิกนะครับตัวเหี้ย <laughs> ก็ดูก็รู้เลยครับว่า ธรรมชาติยังดีแค่ไหน นะครับด้านข้างนี่ก็เป็น เป็นป่า จริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวแหล่งชุมชนมากนะ แต่ความเจริญมันอาจจะยังเข้ามาไม่ถึง <coughs> เจอป้ายสอนอละ เลี้ยวขวาเข้าไป เวลคัม เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ จุดหมายปลายทาง นี่นะครับสน.นิมิตรใหม่ นี่มาโรงพักเพื่อประชาชน นะครับ เห็นสโลแกนและอุ่นใจเลย โรงพักเพื่อประชาชน โอเค เดี๋ยวผมขอจอดรถก่อนนะครับ